สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 10 มีนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีก 2 รอบสุดท้ายครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับเช้านี้ฮั่งเส็ง เปิดที่ลบนะครับ 07896 ครับ 07896 นะครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านตามนะครับ และถ้าไม่ชอบผ่านครับ สำหรับเช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ 1 ครับ วิ่งบนลูดร่าง 1 ครับ วิ่งบนลูดร่าง 1 นะครับ 2-3 คู่ที่ผมเล็งไว้เดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อวานเลขใบอนุโมทนาผมลงที่ผมไปบริจาคโลงศพกับผ้าห่อศพมา ผมลงไว้ที่คลิปจีนเช้านะครับ บางท่านอาจจะได้ดูเนาะบางท่านดูแล้วก็ลองเอามาเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้ว หัวมุมของใบอนุโมทนาเลขอะไปตรงกับหวยลาวพัฒนานะครับ วินมาแตกเลย3ตัวด้วยครับ เด้งบนล่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ลองเอาไปครับ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันเนาะ ครับฮั่งเส็งเช้าเด่นสุด1ครับ3คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 31 31 43 31 43 31 43 01 ขอประทานโทษครับ 9183 เนาะ9183 แล้วก็ 5123 ร้อยมา3ไปครับ 3 จะมากับ 1 1 จะมากับ 3เนาะร้อยมา3ไปครับ อยากแตก3ตัวตรงก็เล่น3กลับ6กลับครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเช้าครับ